จ้าวันนี้ ซื้อเห็ดมานะคะ เป็นเห็ด ห้านะคะ เป็นเห็ดห้าแต่ถ้าเป็นภาษาไทยเป็นก็ฮ้องว่าเห็ดตับเต่าเนาะ เห็ดตับเต่านะคะ แกงใส่ใบส้มป่อยเนาะแกงใส่ใบส้มป่อยเด้อเห็ดตับเต่า ซื้อมานี่ก็ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบบาท น่าจะเป็นเห็ดเพาะนะคะบ่แม่นเห็ดออกธรรมชาติหรอก สวยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาแกงกันนะคะ เห็ดตับเต่า นี่นะคะ เราก็ล้างเสร็จแล้วเนาะ ล้างเสร็จแล้วนะเจ้าเนาะเห็ดห้าเห็ดตับเต่า นี่แกงใส่ยอดอันนี้ยอดส้มป่อย ยอดส้มป่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นกันนะคะ นี่เราหั่นเสร็จแล้วนะคะ นี่กำลังจะหั่น อันนี้หั่นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลงมือแกงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็เอาเห็ดแล้วก็ ยอดส้มป่อยใส่ลงไปนะคะ รอให้เดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไป ดูเครื่องแกงกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะเราก็ใส่เห็ดนะคะกับยอดส้มป่อยนะคะ ถ้าถ้าเป็นทางใต้บ่มีก็ให้ใส่ยอดมะขามนะคะ ยอดมะขามอ่อนใบมะเม่าเนาะที่มีรสส้มๆนะคะ ใส่ได้เลยนะคะ นี่ต้มให้น้ำมันเดือด เดี๋ยวเราไปปรุงน้ำพริกกันนะคะ นี่นะคะ น้ำพริกกะบ่มีอย่างนักเนาะก็มีพริกแห้ง หอมข่านะคะ แล้วก็ผง แล้วก็เกลือนะคะ เดี๋ยวเราตำให้ละเอียดเสร็จแล้วเราก็ใส่ปลาร้าสับลงไปนะคะ นี่น้ำพริกของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ เตรียมได้เลยนะคะ เราจะต้ม ต้มเห็ด ให้เดือดเดือดนะคะนี่พอได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็เอาน้ำพริกลง ค่ะ เสร็จแล้วน้ำพริกลงได้นะคะ คน ว้าวแซ่บแซ่บแซ่บ รอให้เดือดเดือดนะคะ